สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิป่นเห็ดเพิ่นกินเด้อพี่น้องเด้อ สิป่นเห็ด เห็ดตะไคร้มื้อนี้ บ่แม่นเห็ดระโงกดอก เห็ดตะไคร้ พอดีมีอันพี่น้องเพิ่นเอามาฝากหน่อยหนึ่ง พอดีคืออยากกินป่น ก็เลยสิป่นเห็ดกิน สิป่นกิน ตอนนี้ล้างแล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ล้างแล้วเรียบร้อย เตรียมแล้วเรียบร้อย เด้อพี่น้องเด้อ สิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อพี่น้อง เห็ดตะไคร้ อันนี้ผ่าล้างแล้วเรียบร้อยพี่น้อง อันนี้แหละคือดอกมันนี่ เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง เห็ดตะไคร้ หอมนะพี่น้อง หอม หอม หอมคือตะไคร้นี่แหละ เพิ่นเลยเอิ้นเห็ดตะไคร้ นี่พี่น้อง ล้างแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็ผ่า เพราะว่าก้านมันอยากใหญ่พี่น้อง ก็เลยผ่า แต่สิไปย่างไปปิ้งบัดนี้พี่น้อง สิไปปิ้งบัดนี้ อันนี้คือเครื่องมันพี่น้อง แค่นี้แหละ บ่ได้มีอิหยังหลายนี่ อันนี้พริกพี่น้อง ให้มันเผ็ดๆ จังหน่อย อันนี้กระเทียม นี่ อันนี้กระเทียมพี่น้อง อันนี้หอมแดงพี่น้อง แต่เป็นหอมแขก หอมแดงน้อยบ่มีก็ใส่หอมแขกไปเลยพี่น้อง สิไปย่าง ไปดังไฟก่อไฟย่างบัดนี้พี่น้องเอ้ย เตรียมเครื่องไว้แล้วพี่น้อง มื้อนี้กินป่นเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้อง บัดนี้ มาย่าง แล้วแรกย่างพวกนี้ก่อน อันดับแรกนะครับผม ย่างพวกนี้ก่อน <coughs> ที่มีพริก มีพริก มีกระเทียม มีหอมแดงพี่น้อง เผาใส่ ตำใส่ แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ยป่นเห็ด แต่เช้าบ่ได้เฮ็ด ได้มาแต่วานนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเก็บไว้ ใส่ถุง ใส่ถุงตั้งไว้พี่น้อง มันบ่เปื่อย เห็ดนี้มันทน มันแข็งพี่น้อง มันทน มันสิบ่เปื่อย บ่เน่าง่าย เห็ดตะไคร้นะครับพี่น้อง จากทางอื่นจักเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดแน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ฮู้ว่าทางอื่นถิ่นอื่นเพิ่นฮู้ว่าจั่งใด แต่แถวบ้านผมเอิ้นเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้นะครับผม บ้านเห็ดจั่งซี้พี่น้อง เพราะว่า หอมแดงก็ย่างพี่น้อง ย่างหอมแดง เผากะเพราหั่นล่ะพี่น้อง ย่างทุกอย่าง <laughs> ย่างทุกอย่าง แต่บ่มี บ่ได้ไปเอาหอม ซื้อหอมมัน ซื้อผักชีหอมมาใส่พี่น้อง บ่เป็นหยัง แบบนี้ก็ได้ อาจสิไปเอาอันผักชีใบเลื่อย เดี๋ยวไปเบิ่งหาเก็บผักชีใบเลื่อยก่อน มีอยู่ได้ในเฮือนนี่ มีอยู่ จักมันออกบ่น้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ มันสิมีบ่ เพราะปกติมันสิมีอยู่ มันตายหมดแล้วบ่บุ หว่างแล้งหั่น อย่าห้าวได้ อย่าห้าวได้ หาแต่เรื่องห้าวละดำเอ้ย ได้แล้ว อันนี้กระเทียมก็สุกแล้ว เหลือแต่อันนี้ อันนี้มันสิยากแน่ เพราะมันหัวใหญ่พี่น้อง หัวมันใหญ่ บ่ได้ผ่าไหม เออ น่าสิผ่าเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นหยัง มันกระเทินแล้วล่ะ ย่างละ ผ่ามันจะสุกง่ายพี่น้อง ผ่าแล้วมันจะสุกง่าย มาพี่น้องมาย่างเห็ดบาดนี้ ย่างเห็ดนะครับ โอ้ย สิกินบ่ย่างเห็ดนี่ เอ้า ผู้ใดโทรมาบาดนี้ มาย่างเห็ดต่อพี่น้อง ย่างเห็ด ย่างเห็ด ปอกหอมปอกกระเทียมกันเด้อพี่น้องเด้อ ปอกหอมปอกกระเทียมไปนำ จั่งบ่เสียเวลา ที่เผาหอมเผากระเทียมก่อนบ่แม่นหยังได้พี่น้อง เพื่อมันสิได้เย็น แล้วเราสิได้แกะง่ายๆ เราจะได้แกะง่ายๆ นะครับ มือนี่เนาะ มาพี่น้อง บัดนี้ปิ้งเห็ดสุกแล้วพี่น้อง อันนี้ก็หอมกระเทียมก็ ปอกแล้วก็มาหั่นพี่น้อง มาหั่นเพื่อที่มันได้ตำง่ายๆ โขลกง่ายๆ พี่น้อง นี่ อันนี้พริกนะครับพี่น้อง อันนี้หอมกระเทียมครับ ปอกแล้วก็มาหั่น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  เห็ดคือกัน สุกแล้ว สุกแล้วก็มาหั่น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  เพื่อมันสิได้ เฮาสิได้ตำง่าย สิได้โขลกง่ายพี่น้อง จริงๆ ตำบ่หั่นบ่หั่นก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่อันนี้เพื่อความสะดวก เพื่อความง่ายพี่น้อง มันสิได้ง่ายขึ้น บัดนี้มาตำพี่น้อง อันนี้มาตำพี่น้อง <coughs> นี่ ตำพริกก่อนพี่น้อง นี่พริกนะครับผม โอ้ย เสียงรถมอเตอร์ไซค์เนาะพี่น้องเอ้ย เนี่ยตำพริกบัดนี้กะ พริกแหลกแล้วก็เอาพวกนี้ลงบัดนี้พี่น้อง หอมกระเทียมลงตำก่อนพี่น้อง หอมกระเทียมลงตำก่อน มันอยากตำยากพี่น้องเอ้ย ตำหอมกับตำกระเทียม มันลื่น มันลื่น มันสิตำยากจักหน่อย แหลกแน่บ่แหลกแน่ก็ได้พี่น้อง พี่น้อง เอาเห็ดลงบัดนี้ ตำบัดนี้ พี่น้อง ได้ที่แล้วบัดนี้ ได้ที่แล้ว ปรุงแล้วพี่น้องบัดนี้ ปรุงแล้ว ปรุงแล้วนะครับผม ปรุงแล้ว ปรุงแล้ว บ่มีหยังปรุงก็ได้เด้ ผงนัวนะ ผงนัวใส่เข้าไป น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าใส่เข้าไป เค็มซะเนาะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าหลาย ชิมมันก็เด้อพี่น้อง ใส่น้ำปลาจักหน่อย เรียบร้อย แล้วพี่น้อง แซ่บแซ่บ มีแต่กรี๊ดแล้วบัดนี้ โอ้ หลายเติบเลยพี่น้อง พอดีฮอดยายหวา ฮอดคนสอนกุ้งมื้อนั้นก่อน ฮอดคนเก็บอันดอกลาวให้ หน่อลาวให้ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ป่นเห็ด ซิมมันก็เด้อ อีกก่อน แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ป่นเห็ด แซ่บ เอาอีกคำหนึ่ง แซ่บครับพี่น้อง เอาละพี่น้อง